ครับ สวัสดีครับ วันที่ 15 ตุลาแล้ว ตื่นเช้าขึ้นมาเช็ครถเช็คลา คันนี้รถขายคือเก่าเด้อ บ่ได้ไปทางไหนมาทางไหนดอก ขายรถอยู่นี่ล่ะ รถคันนี้ก็ขายเด้อ ไฮบริดตัวนี้ ไฮบริดใช้เองขายไปพร้อมมาเลยครับ คันนี้แบตเตอรี่ไฮบริดเปลี่ยนใหม่เด้อ 250,000 ครับ อยากได้นี่ อยากได้ 250,000 เป็นรถ เป็นแบตเตอรี่ไฮบริด เป็นรถไฮบริดครับ เครื่องดี เกียร์ดี นิ่มทุกอย่างครับ ใช้เองครับ ขายเอง อันนี้ดีแม็กครับ เครื่องไดเรกครับ มังกรทองนี่แหละครับ 2,500 ซีซี ตัวนี้ 99,000 ครับ ตัวนี้แมงสาบครับ แมงสาบเกียร์ออโต้เด้อ ซิตี้เกียร์ออโต้ แอร์เย็น พวงมาลัยไฟฟ้า สไตล์เขาล่ะครับ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเด้อ ของกันฮอนด้านี่ครับ ภาษีเต็มเนาะครับเนาะ ภาษีเต็ม 59,000 ครับ อันนั้นก็ขายเอง ขี่เอง ขายเอง นักเลงพอ ผู้ใดอยากซื้อก็มาซื้อเอา ผมก็ใช้อยู่นี่ล่ะ ขี่อยู่นี่ล่ะ ก็คันบ่ได้ไปไสก็จอดนะครับนี่ ตัวนี้ออโต้ท็อปนะครับ ออโต้โฟร์นะครับ เป็นออโต้โฟร์วิน ตัวนี้อยากได้ 320,000 หมดแล้วนี่ อยากได้รถเจ้าของ ช่วงล่างเป็นโปรเฟนเดอร์ โช้คโปรเฟนเดอร์ ยาง BF กุดดิกครับ BF ยาง BF เด้อ อันเฮ็ดได้เบิดแล้วล่ะครับ ขี่อย่างเดียวโลด ไม่ได้ไปหาติอะไร <laughs> อันนี้ก็ L200 ครับ L200 59,000 ครับ แอร์เย็นเด้นี่ คันนี้แอร์เย็น ขยับมาเป็นมังกรนะครับ มังกร มังกรตัวนี้พวงมาลัยพาวเวอร์แท้โรงงานเลยครับ นั่น ไรแท้ว่าพาวเวอร์โรงงานหัวเดียวนะครับ คันนี้อยากได้ 69,000 ครับ อยากได้ 69,000 แล้วก็สิมีวีโก้ครับ มีวีโก้อีก มีรถเกินแสนขึ้นก็สิมีอยู่ครับ วีโก้แคปเปิดได้อีก 189,000 เด้อ <coughs> บ่ได้จอดอยู่นี่ ฝากอ้ายฝากพี่ขายไป รถคันหนึ่งก็ฝากน้องฝากนุ่งขาย บลูพาวเวอร์ วีโก้หัวเดียวก็ฝากน้องเขาขายไป ช่วงนี้ฝน ขอนแก่นฝนตกหนัก ก็เลยบ่ค่อยมาจอดนี่นะครับเด้อ ผู้ใดยังมีเงินอยากได้ก็หาไว้ใช้ก็มาเบิ่งเอา 0986458138 นะครับ รถจอดอยู่อำเภอเมืองขอนแก่นครับ บ้านเราได้ดี อีกเบอร์หนึ่ง 0878568853 นะครับเด้อ อยากเบิ่งคันใด อยากเว้าคันใด แอดไลน์มา เบอร์ 0986458138 วิดีโอคอลเบิ่งรถได้ บ่ได้ต้มบ่ได้ตั๋วกันดอก นี่ขายรถมาหลายปีแล้ว มาเด้อ ผู้ใดอยากได้อย่าสิโอ่งหลาย ขายคักๆ เลยแล้วนี่ ขาย โอเคเนาะ สวัสดี